มีไคจู บุกเมืองกรุงเทพมหานคร แย่แล้วครับ เราต้อง เรียกกองทัพอากาศมาช่วยแล้ว โอ้โหตอนนี้มันพังตึกไปหมดแล้วครับผม สยามพารากงสยามพารากอน ไม่ได้เดินกันแล้วทีนี้ โอ้ยไม่เหลือซากครับ เอาละครับตอนนี้มันเห็นกันแล้วไคจูสองตัวนี้ มีการคำรามนะครับ ท่าทางเป็นการแสดงถึงการหวงอาณาเขต แต่ว่าไคจูตัวสูงไม่สนครับขวิดแม่งก็ขึ้นไปแล้ว กูพากมวยหรือเปล่า เพื่อการแย่งอาณาเขตครับมันต้องตีกัน ธรรมชาติครับ สรรสร้าง โรบอกสรรสร้างไอ้เหี้ย ตอนนี้บ้านเมืองชิบหายไว้วอดอยู่หมดนะครับผม เอากูตายไอ้เหี้ยหมดแต่ภาคไอ้สัตว์ <laughs> โห ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะมีปีศาจ ทำลายเมืองอยู่นะครับผม เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นอย่างโอ้โหเย้เข้ <laughs> เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับผม รีบหนีโดยไวนะครับ แล้วกูมาบินอะไรตรงนี้วะ มันพยายามจะฟันผม <laughs> ฟันไม่ได้กูบินได้ครับ แต่เรายิงมันไม่ได้นะ โอ้โหในเมืองตอนนี้มีการปะทะกัน ของไคจูยักษ์ทั้งสองนะครับ เกี่ยวตะขอกรงเล็บไป อ้าวตายไปแล้วไอ้เหี้ย โดนเขาวิ่งชน คำรามเพื่อชัยชนะ
มึงอยู่ไหนวะเพื่อน แล้วกูวิ่งไงเนี่ย
<laughs> จะบอกมึงยังไงนะกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเฮียเมืองอะไรวะน่ะแบงคอกซิตี้วะเนี่ยอ๋อเรียบร้อย ตอนนี้มีไคจูกำลังต่อสู้กันที่ เมือง ไทย
กูเป็นไอตัวหางยาวอ่ะ
<laughs>
กูเป็นตัวหางมีด
ตรงนี้มันสู้กันโหดมากเลยโอ้ยตอนนี้ การต่อสู้ดูเดือด
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไคโจ
ไหนนั่นอ่ะ
โอ้ยพิษกัดกู ตัวนี้พ่นพิษได้
ตรงเพิ่งผิดได้น่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ของกูแล้วละมั้ง
มีสัตว์ร้ายมากมาย กำลังถล่มเมืองตอนนี้
ลายเมืองได้ ลายเมืองแล้วได้ตังค์เหรอ
โอ้ยโอ้โหมันเคลี้ยงกูกันอย่างนี้เลยเหรอครับ เออ อะไรวะไอ้เหี้ย แม่งสู้กันแบบอื่นๆ what the fuck โอ้ยชนแล้วชนแล้วชน ชนบุรีชนบุรี ชนบุรี โอ้ย สู้กันอ๋อ เฮ้ยอะไรเกาะกูเนี่ยเห็บไอ้เหี้ย เห็บกัดหัดเก็บเหี้ย โอ้ยข่าวด่วนภาคค่ำ โอ้ยเรียบร้อยเก็บได้1ตัว ตายไปแล้ว ขวิดไปเลย
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูอยู่ในเมืองอะตอนเนี้ย
กูอยู่
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรอะแม่งเหมือนปีศาจเลยอะ เก่งมากหรือเปล่า ใครจูปะทะกันแล้วครับ โอ้ยทำไมกูลากมันมาอย่างนี้ ขวิดไปครับ ขวิดดิ ปล่อยพิษ พิษร้ายอุ้ยมันพ่นไฟได้ไอ้เหี้ย นี่พอเจอพิษ นี่ปล่อยแก๊ส โอ้ยโดน
เรดแลม
ไอ้สัส โดนดันโดนดัน ดันคืน
โอ้ยมึงสู้นั่นคือมึงสู้กันอยู่
ดันคืนดันคืน โอ้แตกโอ้แตกไปแล้วสัส โอ้ฆ่าไป4ตัวเลยเหรอวะไอ้เหี้ยโหดขนาดนี้เลยเนี่ย skill 4 shotgun นั้นโอ้โหยิงพิษไป4 ล้านเม็ดไม่รู้นับไม่ทัน มันจะซัดกูแล้วครับหมุน ไอ เจอ จระเข้โหด โอ้ยโอ้โหคูเวียง <laughs> มันดูโง่อย่างวะ <laughs> เบรด ฟันแม่งเข้าบ้างไหมเนี่ย
ขอพ่นพิษ
ฟันไม่เข้าเลยอ่ะ คำราม มีการคำราม โอ้โหแม่งทุบทีระเบิดระเบ้อ เรียกได้ว่าโหดมาก มึงเจอโซนิกนี่โซนิก เมนสายฟ้า skill เมนสายฟ้า เฮ้ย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  นี่ยิงปืนเนี่ย โอ้ยแตกไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเต็มหลังเลยสัตว์เลยกระดูกสันหลังกูเละหมด
ไม่มึงสู้กับตัวเหี้ยอะไรอยู่ตอนนี้
กูกัดตึกเล่นอยู่เนี่ย
ฮะ
กัดตึกอยู่กัดตึกอยู่
โอ้ยใครหมุนใครหมุนเหี้ยอะไรหมุนทำไม
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยตรงเนี้ย เหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอตัวอะไรขาวๆไม่รู้กูกระโดดกัดแม่งเจ๋งมาก ฟาดไปครับ กรงเล็บ โอ้ยเหี้ยจะตายอยู่แล้วไฟติดไฟติด
แป๊บนึงกู นี่เลยกูต้องซื้อคันนี้
เอ้ยกูมาแล้ว อย่าไปแดก ไอ้ พวก ตัวร้ายไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนวะไอ้ตีมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในเมืองกูเรามาช่วยเมืองช่วยประเทศอยู่เหี้ย โอ้ยพอซูมใกล้ๆแล้วโคตรอินเลยสัตว์
อ๋อ
ขึ้นเขาขึ้นเขานี่ ในมุมเล็งยิง เพื่อประเทศ
นะ ถ้าจะเล่นตัวฟาร์มตังอะตินเล่นคันแรกเลย
กูซื้อรถถังคันท้ายมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกรีดมันกรีด
คันท้ายมัน คันท้ายมันไอ้นี่มั้งได้ตังค์น้อย
โอ้ ตายไปเลยเฮียโอ้ยสัตว์เพื่อชาติไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ยนี่เฮียแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
คือไคจูมันจะไม่รู้สึกเจ็บที่อะไรเลยกูบอก
มันเจ็บมันเจ็บนะเว้ยแต่มันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นอะ
เออ
เรามายิงไอ้พวกตัวอ้วนๆเดินช้าๆดีกว่าเว้ย พลทหาร โอ้ยนี่เว้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหมุนมันหมุนอะไรอ่ะมันหมุนอะไรอ่ะตัวสู้
ยิงยิงยิง
ยิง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  ยิงยิงไอ้เหี้ยโคตรเหมือนทหารจริงๆเขาจอดเรียงกันอย่างนี้เลยอะ
ยิงตึกแม่งเลย
โอ้ยตึกมันขวาง
โคตร
เปลี่ยนวิสัยทัศน์เปลี่ยนวิสัยทัศน์
เปลี่ยนมุมยิงเปลี่ยนมุมยิง
โอ้ย
เลือกเขา
สามตัวกำลังช่วยกันถล่มเมืองไอ้สัส ไม่นะบ้านเรา โอ้ย
ว่าไม่เห็นไม่เห็นมึง
เอ้ยบ้านเรา เฮ้ยมันเห็นกูแล้ว พังตัว พังตัวอ้าว อ้าว ไอ้สัส
เช่
กูแตกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
แล้วเขาจะเอามึงเข้ามาทำเหี้ยแล้วกูอยาก
ไม้มึงโลเปกับกูเนี่ย
ตีมันมาแล้วตี
เอ้ยยิงยิง ยิงโอ้ย ว้า
เรื่อยๆฟาร์มตังค์นะ กูได้คิดทีละ34 บาท ยิงไคจู
โอ้ยยิงกันเองด้วย กูสอยมันได้หลายร้อยเลยเฮีย โอ้ยมันสู้กันมันสู้กัน มันสู้กันกูยิงมันสู้กันกูยิง
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้ว
ยิงยิงยิง
อ๋อกด control ไอ้นี่ได้ไหม
เฮ้ย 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 โอ้ยมันใกล้ก็โอ้หลบแกมันหลบแกกูโอ้ย ถอยถอยว้ายเอ้ยเดี๋ยวมันจะจอดำทำไมวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวโดนปาดหางโดนโอ้ยโอ้โอ้ ย
มันโดนตี
แม่งทะลุมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยตายเลย